เด้อมาเด้อตำส้มเด้อมื้อนี้เด้อ
แซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินตำส้มเด้อ อยู่ ป่าอยู่โลกคือเก่าล่ะ ตำกุ้งตำกุ้ง
ผู้นำเด็กว่าเด็ก จะได้กินข้าวอิ่มเลย ถ้าสิบื้นกินให้มันมันหมด
ตำกุ้งตำกุ้งใส่กระปูน้ำนี่ กระปูหน้า กระปูหน้า
เมื่อลูกพวกมวย อัตปื้ออัตปื้อบ่
แม่นคิดว่าสิมาเบิ่งคอนเสิร์ตค่าตัว
โอ้ยตัวสังแมนสิ โอ้ยตัว โอ้มีคนตั้มมาให้ว่ะ
บอก
อันตรายเด้อมันจะเด้อมันโลเล่เด้อมันจะเด้อ
<laughs>
สมบทสมบัติได้เด้อมันจะเห็น
ว่าพี่น้องมามามา
ตั้มสังกะปู
แซ่บได้พี่น้องใช่นะ
กระปูวะโอ้ กินอาหารต่างประเทศประเทศกระปอกกระปู เอ้ยพวกนี่
อาหารทะเลจะว่า
อืม
เอาดิ
โอ้คัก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  ดีแล้วมีคนตำมาให้ของให้กิน
อืม เนาะ จ้ะ
ได้อยู่กับไปเบิดเลย งานของผู้กล้าเด้อหรอ
ต้อง คืนวันเพื่อน
โอ้ คำเผ็ดปืนชิ้นนี้แหละคำเผ็ด อ่า ว่าจะตั้มมาจะเท่งมาให้เขา
อืม
แม่น
โต้ได้กินเพื่อนตัวเสียหาย
เนาะ อืม นั่นแหละ เราสิจงให้เพิ่นนี่ คันบ่หมดนี่
มันจะขายเครื่องต่อจากนี้
เนาะ แก่เลยล่ะ
อืม จุดจะแซงมา
มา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 
มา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 
เมื่อวานเนาะ
มาพี่น้องว่า
แจ้งมาดิ
สิใกล้ก็บ่ได้ลูกข่อย บอกเว้ยเงินน่ะบ่าวจ้อยบ่าวจ้อย
มามามาเนี่ย
โอ้ยสิบ่บาทไม่มานอนแว่ดิ
มา ตั้ม
ตั้มโอ้
มามา
มาแว่ตั้มสมให้นี่บ่พ่อเบามือมือเช้านี่ได้ ก็บอกบักชายไปซื้อตั้มสมน้ำเจ้ามันบ่ยอมไป มื้อวานนี่
นั่งมามามา
เฮ้ยตั้มสม
มามาน้ำส้มพี่น้อง
แม่นบ่ เพิ่นว่าบ่มีเบอร์เจ้าพุ่นน่ะ อะไร
โตบ่อยู่นะเอากินตำกุ้ง มึงโต
มามือ
ถ้าบักโตคืนนี้ตั้มคู่มือละ
สร้างให้มันโตได้มันถือ มาแบบตำนี่ละโมงเช้าเลยก็อกไก่มาแล้วแดงตำ
ช่วงจะบ่อยู่ปกติอ่ะ ช่วงนี้คือบ่เห็นจะอยู่ปกติ
ไปสมบัติเขา
ไปดอก
ไปได้เช้า
ไปเมื่อไหร่บ่ แล้ว
สิดังปานนี้ล่ะ
ดังผักมัน
ดูว่าสิบ่เว ผ่านผ่านอยู่ดอกซ้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนะจี เข้มเข้มหามัน
อ่ะได้ประตู
ตามครับจอยจอยก็ไปวะ
เออ
อืม ก็ลืม
แต่บักโตอยู่อั่น
มาซุ
นี่บอกคอยสั่งมันไปซื้อเลยคอยบอกมันไปซื้อ
มามานี่นี่
บางทีมันก็ไปซื้อหานที่จะไปใส่ได้ก่อนไปซื้อ
มันพวกนี้
เขาบอกมัก มักออกมาถึงคืน
ดิน
ผมบ่ได้กินกับยามันเนาะ
อืม
กิน เจมวยกินเบียร์บ่เจมวย
ว่านนี่ก็มาแวะตั้มบ่ จะมาวันนี้ก็มาแวะตั้ม
อ่านี่นะ
เอาตัวใด เฮ็ดได้ นี่บ่
ยั่วๆได้เนี่ยนะ
ยั่ว เฮ็ดแล้วคนน้ำลายออก
บ่ไหลว่ะ แม่บ่วะ
นี่คืออยากกินปูครับ
โอ้ยเจ็บว่ะ
มื้อนั้นลูกเขาว่าสิไปว่าบ่เห็นคน
เมาแล้วตกข้างนอกเขาเมากันแล้วหมดอาหารนี่เขาต้องผูกมาก
พอแล้ว เออ
โอ้เขามองเมื่อไหร่บ่
เออ